ค่ำมาแล้วเราก็ออกมาเบิ่งไฟข้างนอกกันค่ะ ว่าไฟที่แฟนจัดไว้เพิ่นเป็นจั่งใดแน่ นี่ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ หลอดไฟเสียหายหลายอยู่แม่เหมียวต้องเข้าเมือง ไปหาซื้อมาใหม่เพิ่มค่ะ ก็คงจะรอเป็นวันที่ทำงานนะคะ เลิกงานแล้วค่อยจะไปร้านที่กระเจ้าขายไฟนะคะ ที่นำห้างนั่นแหละค่ะ มุมทั้งนี้กะบ่ทันได้มีใส่ตรงต้นสนอยู่ค่ะ เพราะสายไฟขาดหลายนะคะ ต้องซื้อใหม่ค่ะ เอาส่ำนี้ซะก่อนค่ะ มื้อนี้ได้ส่ำนี้ซะก่อน แล้วส่วนด้านบนชายคาก็ได้เส้นเดียวค่ะ อีกเส้นพิบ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 อยู่นั่นแม่เหมียวจะถอดออกจ้ะ แล้วก็ไปหาซื้อมาใส่ใหม่ มื้อนี้ในการจัดไฟหน้าบ้านได้แค่นี้ค่ะ บรรยากาศก็หนาวหนาวเฮามาเข้าบ้านกันนะคะ เดี๋ยวมื้อใดวันได้ไปทำงานเลิกงานแม่เหมียวคอยจะหาซื้อมาใส่ใหม่แล้วก็เฮารอวันหยุดกะจังมาใส่กันใหม่ค่ะ คลิปนี้แม่เหมียวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ในการจัดบ้าน ต้อนรับวันคริสต์มาสค่ะ ก็ยังเวลาอีกหลายมื้ออยู่ เพราะตอนนี้ยังบ่กลางเดือนเลยค่ะ เดี๋ยวจังเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะซื้อไฟมาแล้วเฮาจังมาจัดกันอีกรอบค่ะ เพราะว่ารอบบ้านยังบ่ได้มีเลยจ้ะ ยังมืดๆอยู่ เดี๋ยวจังไดคลิปต่อไปจังมาติดตามชมกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เหมียวในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ